เพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี เป็นหัวข้อที่เราศึกษากันมาหลายบทหลายตอน4ครั้ง5ครั้งเกี่ยวกับชีวิตและหนังสือเล่มเล็กๆที่ไม่เล็กเลยที่ชื่อโยนา วันนี้จะมาถึงบทที่3ซึ่งเป็นบทที่สำคัญมาก บทที่1บทที่2เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างบุคลิกพระลักษณะของพระเจ้า อีกครั้งหนึ่งในบทที่3เมื่อเริ่มต้นเรื่องหลังจากที่โยนาออกมาจากท้องปลา พระเจ้าไม่ได้ต่อว่าเขา พระเจ้าไม่ได้ถือโกรธแม้ว่าเขาหนีในบทที่1แม้ว่าเขามีปัญหาแม้ว่าเขาขอคำขอโทษจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในบทที่2วันนี้ผมอยากจะพาท่านทั้งหลายที่รักและแขกผู้มีเกียรติของเราทุกคน ศึกษาหนังสือพระคัมภีร์เดิมหนังสือโยนาในบทที่3ผมจะอ่าน หัวข้อในบทที่3ขึ้นเรื่องมาก็บอกว่า เมื่อเขาออกมาจากท้องปลาแล้วพระเจ้าทำอะไรครับพระลักษณะของพระเจ้าเป็นแบบนี้ แล้วพระวจนะของพระเจ้ามาถึงโยนาเป็นเคารพที่2ท่านทั้งหลายรักครับ พระเจ้าไม่ได้พระเจ้าแห่ง ครั้งเดียวอย่าผิดอีกนะอย่าพลาดอีกนะ ฉันให้โอกาสเธอครั้งเดียวแต่พระคัมภีร์บอกว่า มาเป็นเคารพที่สองมาเป็นครั้งที่สองมาบอกอีกพระองค์มีความอดทนพระองค์มีความรักพระเจ้ารักคุณมากพอที่พระองค์จะเผยพระลักษณะ บุคลิกของพระองค์คือพระองค์ไม่เคยหยุดรักคุณ พระองค์ไม่เคยหยุดที่จะเข้ามาหาคุณพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้เริ่มต้นพระเจ้ามาบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองพระองค์ไม่ได้มาต่อว่าพระองค์มาบอกว่าข้อ2จงลุกขึ้นไปยังนีนาเวนครใหญ่และประกาศข่าวตามที่เราบอกแก่เจ้า พระเจ้าพูดอีกครั้งหนึ่ง จงลุกขึ้น บทที่1พระองค์ก็บอกว่าจงลุกขึ้นบทที่2เมื่อเขาลงไปอยู่ท้องปลาบทที่3พระองค์มาบอกอีกจงลุกขึ้นหมายถึงอะไรครับ หลายๆครั้งพวกเราเนี่ยหลับ โยนาเข้าไปนอนหลับในเรือลงไปชั้นใต้ดินในเรือพวกเขาต้องทิ้งเสบียงพวกเขาต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างมีพายุใหญ่แต่โยนานอนหลับ เมื่ออยู่ในท้องปลาเมื่อออกมาพระองค์ยังบอกว่าจงลุกขึ้น ไปเมืองที่พระเจ้าจะสำแดงความรัก เมืองนั้นที่โยนาหนีเพราะโยนาไม่ชอบเมืองนั้นที่โยนาหนีเพราะว่า โยนาคิดว่า เดี๋ยวไปแล้วมันจะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้น บทเรียนคืออะไรครับ พระเจ้ามีความอดทน พระเจ้ามาเตือนพระเจ้ามาบอกให้เราลุกขึ้นจากความหลับไหลลุกขึ้นจากความขี้เกียจลุกขึ้นจากทัศนคติที่ผิดพลาดลุกขึ้นจากความรู้สึกเกลียดชังลุกขึ้นออกมาแล้วก็ทำงานของพระเจ้าเราไม่รู้ว่าการทำงานของพระเจ้าเป็นเช่นไรแต่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อโยนาลุกขึ้นตามพระบัญชาในข้อที่3ตามพระวจนะของพระเจ้าฝ่ายนินเวเมืองใหญ่ถ้าจะเดินข้าม3วันโยนาตั้งต้นเดินในข้อที่4แล้วได้ระยะทางวันหนึ่งท่านก็ร้องประกาศ อีก40วันนินเวจะถูกทำลายสิ่งซึ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับ บางทีเราไม่รู้นะพระเจ้าใช้เรามีหน้าที่ไปสิ่งที่เกิดขึ้นใหญ่มากครับ กิตติศัพท์เลื่องลือในข้อที่6ตั้งแต่พระราชาเปลื้องฉลองพระองค์สวมกระสอบกลับใจเสียใหม่ข้อ7ออกกฤษฎีกาประกาศทั่วนครนินเวโดยอำนาจกษัตริย์ให้ทั้งคนทั้งสัตว์ฝูงสัตว์ห้ามลิ้มรสอดอาหารให้กลับใจเสียใหม่มีจิตใจร้องขอพระเจ้าโอ้โห มันใหญ่มาก มันบิ๊กมันบึ้มมันแรงมากทำไมครับ เพียงแต่ว่า เราคิดถึงผลลัพธ์ ก่อนที่จะไปทำ แต่พระเจ้าคิดถึงคนทำคือเรา ให้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ตามที่พระเจ้าบอกผลลัพธ์ไม่ต้องคิดพระเจ้าจัดการพระเจ้าหาถ้าพระเจ้าให้คุณไปจับปลาพระเจ้าจะให้เรือถ้าพระเจ้าให้คุณกระโดดหน้าผาพระองค์จะให้ร่มชูชีพถ้าพระเจ้าให้คุณลอยบนฟ้าพระเจ้าจะให้เครื่องบินมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไปก่อนแล้วมันไม่สำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ ในปีนี้ 2023 เมื่อเราลุกขึ้นจากความหลับไหลในชีวิตของเราลุกขึ้นจากอคติในชีวิตของเราทำตามพระวจนะของพระเจ้าทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเชื่อผมนะครับ มันจะเกิดการใหญ่เมืองนินเวของคุณจะตื่นขึ้น เมืองนินเวนั้นอาจจะเป็นการงานที่ท่านตั้งใจไว้มูลนิธิที่ท่านต้องการทำการประกาศของพระเจ้าแคมป์หรืออะไรก็แล้วแต่ชีวิตสมรสถ้าเราตั้งใจและทำตาม มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่กษัตริย์ใหญ่สุดจนถึงสัตว์เล็กน้อยกลับใจใหม่หมด เมื่อพระเจ้า สรุปในข้อที่10ครับบทเรียนของเราเมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรการกระทำของเขา เขากลับไม่ประพฤติชั่วต่อไปพระเจ้าก็ทรงกลับพระทัยไม่ลงโทษตามที่พระองค์ตรัสไว้และพระองค์ไม่ได้ทรงลงโทษพวกเขา ในบทที่3นี้สรุปเรื่อง ที่เราเล่ามาทั้งหมดในตอนนี้คืออะไรครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้า ครั้งที่สอง พระองค์จะเป็นพระเจ้าครั้งที่สามครั้งที่สี่ถ้าคุณผิดหวังถ้าคุณล้มลงพระเจ้าจะไม่มานี่แน่เห็นไหมนี่แน่เห็นไหมพระเจ้าจะมาครั้งที่สองสามสี่ครั้งที่ร้อยครั้งที่พันครั้งที่หมื่นพระเจ้าไม่เคยหมดหวังในตัวคุณ เพียงแต่เราลุกขึ้นทำตามพระวจนะสิ่งที่ได้รับผลสำเร็จอยู่ที่พระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้อวยพรพระเจ้าจะทำให้เกิดผล ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย ให้บทเรียนนี้ช่วยเราในปีนี้เพียงแต่เราลุกขึ้น งดอคติทำตามน้ำพระทัยพระเจ้ามีพระลักษณะเหมือนพระเจ้าผลลัพธ์เมืองนินเวกลับทั้งเมือง ผลลัพธ์ของคุณก็เช่นเดียวกันในประเทศไทยในครอบครัวของเราในชีวิตสมรสของเราในชีวิตการงานในชีวิตสุขภาพ จะเปลี่ยนถ้าเรามอบชีวิตถ้าเราถวายชีวิตให้กับพระเจ้า ทำไมครับเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดีขอพระเจ้าอวยพระพรท่านขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระสง่าราศีของพระเจ้าดำรงอยู่กับท่านเสมอไป จากผมวิรกิจโชตินุกูลและทีมงานขอได้รับความขอบคุณอย่าลืมถ้ามีโอกาสแวะมาเยี่ยมคริสตจักรของพระคริสต์ที่ซอยเพชรบุรี 17 ตรงข้ามพันทิพย์พลาซ่าหรือถ้าท่านอยู่ตามต่างจังหวัดลอง search หาคริสตจักรของพระคริสต์ที่เปิดใกล้บ้านท่านหรือว่าเข้ามาเขียนในคอมเมนต์ว่าท่านอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นอยากจะให้เราไปเยี่ยมท่านที่บ้านท่านอยากจะเรียนเป็นการส่วนตัวเราพร้อมที่จะไปช่วยเหลือสนับสนุนและหนุนน้ำใจท่านที่บ้าน สวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพระพร